เป็นประเด็นร้อนเมื่อวันสองวันก่อนทางสื่อสังคมออนไลน์ของสปป.ลาวครับ เมื่อทางเพจผลิตภัณฑ์ลาว หรือลาวโปรดักต์ได้โพสต์เกี่ยวกับการที่รัฐบาลสปป.ลาว ได้อนุญาตให้นักลงทุนจีนนำอาคารเก่า ซึ่งสร้างในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองลาว ไปเป็นร้านหม้อไฟจิ้มจุ่ม ซึ่งอาคารเก่าแก่หลังนี้ รัฐบาลสปป.ลาว ได้ใช้เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารในด้านการท่องเที่ยว ของเมืองมรดกโลกหลวงพระบาง หลังจากที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในวันที่ 9 ธันวาคม 1995 ซึ่งต่างก็ลงความเห็นว่านั่นเป็นการทำลายอัตลักษณ์ของเมืองหลวงพระบาง อันเป็นมรดกโลก ซึ่งอาจนำไปสู่การถูกถอดถอนออกจากการเป็นมรดกโลก หลังจากที่เคยถูกเตือนมาแล้วครั้งหนึ่ง เมืองหลวงพระบางเป็นเมืองที่เงียบสงบ เป็นแหล่งที่มาบรรจบกันของแม่น้ำโขงและแม่น้ำคาน ประวัติเมืองหลวงพระบางจากงานเขียนของศิลาวีระวงศ์นักประวัติศาสตร์ลาวคนหนึ่ง บอกเอาไว้ว่าแต่เดิมเมืองหลวงพระบาง ชื่อว่าเมืองชวา แต่หลังจากที่ขุนลอกษัตริย์แห่งเมืองเชียงรุ่ง หรือว่าเมืองกาหลงได้เข้ายึดและตั้งเมืองนี้เป็นราชธานี ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองเชียงทอง และในสมัยของพระเจ้าฟ้างุ้ม ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทมากในการสร้างอาณาจักรล้านช้างในทุกๆด้าน และได้นำพระพุทธศาสนาเข้ามาในเมืองเชียงทอง และพระองค์ได้ไปอัญเชิญพระบางมาจากเมืองเขมร ตั้งใจจะเอามาประดิษฐานที่เมืองเชียงทอง แต่ก็ให้มีเหตุต้องประดิษฐานไว้ที่เมืองเวียงคำ และในสมัยพระเจ้าวิชุนราชได้มีการสร้างวัดวิชุนราช ขึ้นในเมืองเชียงทอง และจากการที่พระองค์เป็นเจ้าเมืองเวียงคำมาก่อน จึงได้อัญเชิญพระบางมาประดิษฐานที่วัดวิชุนราชทำให้เมืองเชียงทองถูกเรียกว่าเมืองหลวงพระบาง นับตั้งแต่นั้นครับ เมืองมรดกโลกหลวงพระบางยังมีวัดที่สวยงามที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐา คือวัดเชียงทอง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบลาวล้านช้างที่สวยงาม ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ตรงข้ามตัวเมืองหลวงพระบาง ก็ยังมีวัดจอมเพชร ซึ่งบูรณปฏิสังขรณ์โดยพญาสุรศักดิ์มนตรี ตอนมาปราบฮ่อสมัยรัชกาลที่ 5 นอกจากวัดวาอารามต่างๆแล้ว เมืองหลวงพระบางยังมีอาคารเก่าแก่ ซึ่งสร้างในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองลาว ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม หรืออาคารเก่าแก่เหล่านี้ ล้วนเป็นเสน่ห์ เป็นมนต์ขลัง เป็นจิตวิญญาณอย่างหนึ่งของเมืองมรดกโลกหลวงพระบาง ซึ่งผสมผสานวิถีชีวิตอันเรียบง่ายและเงียบสงบของผู้คนในเมืองหลวงพระบาง ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เมืองหลวงพระบางถูกขึ้นบัญชีเป็นเมืองมรดกโลก และเมื่อหนึ่งในอาคารเก่าแก่เหล่านั้นถูกทุนจีนยึดไปเป็นร้านหม้อไฟจิ้มจุ่ม ก็ยิ่งทำให้หลายๆคนหวั่นเกรงกันว่าเมืองหลวงพระบางจะถูกถอดออกจากเมืองมรดกโลก ซึ่งการได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็จะได้รับเงินสนับสนุนจากทางยูเนสโก เพื่อใช้ในกิจการต่างๆ เช่นการบำรุงรักษามรดกโลกที่ได้ขึ้นทะเบียนนั้น ซึ่งก่อนหน้านั้นทางรัฐบาลสปป.ลาวเองก็ได้มีการยุบแผนกมรดกโลกด้วยเหตุผลใดก็ไม่แน่ชัด เกี่ยวกับประเด็นร้อนประเด็นนี้ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคนลาว ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันอย่างไรครับ โดยจะอ่านจากต้นฉบับภาษาลาว แล้วจะเสริมด้วยภาษาไทยให้เข้าใจกันมากขึ้นครับ เราจะไปเริ่มต้นที่ต้นทางของเพจผลิตภัณฑ์ลาวที่มีการโพสต์เอาไว้ครับ โดยทางเพจผลิตภัณฑ์ลาว ลาวโปรดักต์ได้โพสต์เอาไว้ดังนี้ครับ สถานที่โดดเด่นแยกใกล้ตลาดแลงเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับคนส่วนใหญ่ของประชาชนและนักท่องเที่ยว ในเมื่อก่อนแม่นเป็นห้องการข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวหลวงพระบาง แต่ในปัจจุบันได้กลายเป็นร้านอาหารฮอตพอตร้านจุ่มระเบียงเก่าด้านหน้าได้ม้างออกเพื่อสร้างห้องใหญ่ขึ้นขั้นเทิง ซึ่งทางเพจเขาหมายความว่า สถานที่โดดเด่นแยกใกล้ตลาดตอนเย็น ซึ่งเป็นที่รู้จักกันส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือนักท่องเที่ยว ซึ่งเมื่อก่อนจะใช้เป็นห้องทำงานหรือออฟฟิศสำหรับการให้ข้อมูลข่าวสารนักท่องเที่ยวในเมืองหลวงพระบาง แต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นร้านอาหารฮอตพอตหรือร้านจิ้มจุ่ม โดยระเบียงด้านหน้าของตึกก็ได้มีการรื้อออกเพื่อสร้างห้องให้ใหญ่ขึ้นเพื่อทำบันไดขึ้นไปชั้นบน ต่อไปก็จะเป็นความคิดเห็นของคนลาวที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ครับ คณะกรรมการที่คุ้มครองมรดกโลกตัดสินใจแนวใดจึงมอบให้จีนเช่าหวังว่าจะได้รับการชี้แจงในไวๆนี้ ความคิดเห็นแรกเขาก็มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าคณะกรรมการที่คุ้มครองมรดกโลกตัดสินใจยังไงถึงให้จีนเช่า หวังว่าจะได้รับการชี้แจงในเร็วๆนี้ครับ มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ สังคมกำลังให้ความสนใจ ขอให้รอฟังภาคส่วนรัฐที่เกี่ยวข้องว่าเพิ่นสิออกมาให้ความชัดเจนด้านนี้แนวใด เขาบอกว่าสังคมกำลังให้ความสนใจ ก็ขอให้รอฟังภาคส่วนที่เกี่ยวข้องว่าจะออกมาชี้แจงให้ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ความคิดเห็นนี้ยาวเลยครับ รัฐก็อยากได้เงินจากการให้เช่าหรือซื้อ ประชาชนก็อยากได้เงินจากการให้เช่าและซื้อเฮือนซานบ้านซองในเขตตัวเมือง ในต่อหน้าประชาชนย้ายออกจากเขตตัวเมืองไปหมด คนต่างประเทศเข้ามาแทนที่เป็นส่วนใหญ่ ความเป็นเมืองมรดกก็จะขาดหายคนดั้งเดิม เพราะความเป็นเมืองมรดกโลก มันต้องประกอบด้วยคนที่ตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ดั้งเดิม ใช้วิถีแบบดั้งเดิม ผสมประสานกับความทันสมัย เขาบอกว่ารัฐบาลก็อยากได้เงินจากการให้เช่าหรือว่าซื้อ ประชาชนก็อยากได้เงินจากการให้เช่า และซื้อบ้านของตนเองในเขตตัวเมืองของคนต่างประเทศ ต่อไปข้างหน้าประชาชนก็จะย้ายออกจากเขตตัวเมืองกันหมด คนต่างประเทศก็จะเข้ามาแทนที่ ความเป็นเมืองมรดกโลกก็จะขาดหายไปครับ เพราะความเป็นเมืองมรดกโลกมันต้องประกอบด้วยคนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ก่อน ใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับความทันสมัยครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ เศร้าใจเนาะ จักหน่อยก็สิออกมาว่าบ่แม่นความจริง ใส่ร้ายป้ายสี และการหันดังกล่าวเป็นแผนหันทรัพย์สินเป็นทุนของอำนาจการปกครอง เว้าอ้อมไปมา เขาบอกว่าเศร้าใจเนาะ อีกหน่อยก็จะออกมาบอกว่ามันไม่เป็นความจริงหรอก เป็นการใส่ร้ายป้ายสี และการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะเป็นแผนการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์เป็นทุนของอำนาจการปกครอง พูดอ้อมไปอ้อมมา มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ พอสังคมด่าหลายๆ มันกะสิสั่งปิดฮ้านจุ่ม และบอกว่าฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ เขาบอกว่าพอสังคมด่ามากๆ รัฐบาลก็จะสั่งปิดร้านหม้อไฟ แล้วก็บอกว่ามันเป็นความคิดที่รู้เท่าไม่ถึงการณ์ ความคิดเห็นต่อไปครับ หลวงพระบางเดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองจีนแล้ว มีแต่จีน โฮงแฮมจีน ฮ้านอาหารจีนเต็ม เฮือนคนจีนเต็ม สร้างโฮงแฮมใหม่ตึกๆ มีแต่ของจีน เดี๋ยวสิได้ปิดมรดกแท้ๆ ละบาดนี้ เขาบอกว่าหลวงพระบางเดี๋ยวนี้จะเป็นเมืองจีนแล้ว มีแต่จีนเต็มไปหมด โรงแรมจีน ร้านอาหารจีน บ้านเรือนก็มีแต่ของคนจีน สร้างโรงแรมใหม่กันให้ควักก็มีแต่ของจีน เดี๋ยวจะได้ถูกถอดออกจากเมืองมรดกโลกจริงๆ ละคราวนี้ ความคิดเห็นนี้มาสั้นๆ ครับ โพดโพอีหลีเนาะ ขายหมดทุกอย่าง ขอแต่ได้เงิน เขาบอกว่าเกินไปจริงๆ ขายทุกอย่าง ขอให้ได้เงิน มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ หมดแล้ว บ่ยังหยังแล้ว สำหรับบ้านเมืองเฮา ได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลา เฮามีแต่บอกสอนลูกหลานให้ปรับไปตามยุคสมัย อันใดสิเกิดเฮาขวางบ่ได้ ปรับโตเข้ากับสภาพแวดล้อมคือกะปอมนี่ เขาบอกว่าหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วบ้านเมืองลาว ได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลา ได้แต่บอกสอนลูกหลานให้ปรับตัวไปตามยุคสมัย สิ่งใดจะเกิดขวางไม่ได้ ก็ให้ปรับตัวไปตามสภาพแวดล้อมให้เหมือนกับกิ้งก่าครับ ขอเสริมอีกนิดครับ กิ้งก่าหรือว่ากะปอม จะปรับตัวปรับสีผิวให้เข้ากับวัตถุที่เกาะครับ เป็นการปรับตัวชนิดหนึ่งให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมครับ มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ ถ้าเอกลักษณ์ของหลวงพระบางเปลี่ยนไป จักหน่อยก็จะบ่มีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เขามาเที่ยว เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนน้อย บ่คิดถึงที่ต้องสูญเสียไปอันมหาศาล เขาบอกว่าถ้าเอกลักษณ์ของหลวงพระบางเปลี่ยนไป ก็จะไม่มีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยว เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนน้อย ไม่คิดถึงที่ต้องสูญเสียไป อันเป็นมูลค่ามหาศาล อันนี้ผมเห็นด้วยครับ มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ มีหลายเรื่องที่คนไทยเตือน คนลาวคิดว่าคนไทยอิจฉา คนลาวต้องยอมรับว่าจีนจะยึดครองประเทศ เขาบอกว่ามีหลายเรื่องที่คนไทยเตือนคนลาว แต่คนลาวคิดว่าคนไทยน่ะอิจฉาลาว คนลาวต้องยอมรับความจริงว่าจีนจะยึดครองประเทศลาว ความคิดเห็นต่อไปครับ อีกบ่ดนถูกปิดแน่นอน เพราะถูกเตือนแล้วเทื่อนึงล่ะ เรื่องก่อสร้างอาคารใหม่ บ่ระลึกอาคารเก่า บ่มีความเก่ากะจบข่าว สมน้ำหน้าพร้อม หน้าเงินหลาย เขาบอกว่าอีกไม่นานโดนปิดแน่นอน เพราะเคยถูกเตือนมาแล้วครั้งหนึ่งครับ เรื่องของการก่อสร้างอาคารใหม่ โดยไม่คิดถึงอาคารเก่า ถ้าไม่มีความเก่าก็จบข่าวครับ จะคอยสมน้ำหน้าให้ หน้าเงินดีนัก มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ ขายเทื่อละเล็กละน้อย เดี๋ยวก็หมดทั้งประเทศ เขาบอกว่าขายทีละเล็กทีละน้อยครับ เดี๋ยวก็หมดทั้งประเทศเอง ความคิดเห็นต่อไปครับ ความจริงเดี๋ยวนี้ ฮ้านอาหาร บ้านพัก โฮงแฮมในหลวงพระบาง 90% เป็นของเวียดนามและจีนเบิดแล้ว อันนี้คนลาวกะฮู้น้อย แต่ส่วนหลายกะทำท่าบ่ฮู้ เขาบอกว่าความจริงร้านอาหาร บ้านพัก หรือว่าโรงแรมในหลวงพระบางอะ 90% เป็นของคนจีนและเวียดนามครับ โดยเขาบอกว่าคนลาวส่วนน้อยไม่ทราบข้อมูลนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะทราบครับ แต่ก็ทำท่าไม่รู้ไปอย่างนั้นแหละ มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ หลวงพระบางมีทุกมื้อนี้ได้เพราะคำว่ามรดกโลก อย่าทุบหม้อข้าวตัวเอง เขาหมายความว่าที่หลวงพระบางมีทุกวันนี้ได้ คือมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวมากมาย ก็เพราะคำว่ามรดกโลกนี่แหละ อย่าทำอะไรที่เป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองเลย มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ ประเทศที่บ่เคยฟังความคิดเห็นของประชาชน อีกบ่ดนถูกปิดจากมรดกโลกแท้ ความงามความดั้งเดิมกะจนบ่มีให้เห็น เขาบอกว่าประเทศที่ไม่เคยฟังความคิดเห็นของประชาชนก็จะเป็นแบบนี้ อีกไม่นานก็จะโดนถูกถอดออกจากมรดกโลกแน่ๆ เพราะความงามดั้งเดิมจะไม่มีเหลือให้เห็นแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ กอบโกยไว้ก่อน บ่คิดหน้าคิดหลัง บ่คิดถึงข้อเสียในภายภาคหน้าที่จะตามมา เขาบอกว่ากอบโกยไว้ก่อนโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยครับ ไม่คิดถึงข้อเสียที่จะตามมาในอนาคตข้างหน้า มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ คำว่าเมืองมรดกโลกกะควรรักษากลิ่นอายความดั้งเดิม ให้สมเป็นเมืองเก่าของกษัตริย์ลาว ไว้ให้ชาวต่างชาติได้มาเที่ยวชม ไว้ให้ชาวหนุ่มได้ศึกษา สมมุติเฮ็ดแบบนี้อีก 10 ปี จะเหลือหยังให้ลูกหลานได้เบิ่ง เขาบอกว่าคำว่าเมืองมรดกโลกก็ควรรักษากลิ่นอายความดั้งเดิม ให้สมกับเป็นเมืองเก่าของกษัตริย์ลาวไว้ครับ เพื่อให้คนต่างชาติได้มาเที่ยวชม เอาไว้ให้เยาวชนได้ศึกษา สมมุติว่าทำแบบนี้อีก 10 ปี มันจะเหลืออะไรให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษา ไม่ต้องสมมุติครับ ทำไปแล้วครับ มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ ถ้าหลวงพระบางถูกถอดถอนออกจากเมืองมรดกโลกบ่แปลกดอก เขาบอกว่าถ้าหลวงพระบางถูกถอดถอนออกจากเมืองมรดกโลก มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ ถอนออกโลด ทุกมื้อนี้แทบจะมีความเป็นมรดกแล้ว ผมว่าเขาเขียนตกไปคำหนึ่งครับ ซึ่งดูบริบทของประโยคแล้ว เขาน่าจะบอกว่าถอดถอนออกจากมรดกโลกเลยครับ เพราะทุกวันนี้มันแทบจะไม่มีความเป็นมรดกโลกเหลือแล้ว นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตลาวส่วนหนึ่งครับ ที่พากันห่วงใยและแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นที่อาคารเก่า อันเป็นเสน่ห์ของเมืองมรดกโลกหลวงพระบาง โดนจีนเอาไปทำเป็นร้านหม้อไฟ หรือร้านจิ้มจุ่มครับ อันจะเสี่ยงต่อการถูกถอดถอนออกจากบัญชีมรดกโลกครับ นานาทรรศนะ ขอบคุณมากครับ